สวัสดีครับ <coughs> ตื่นแล้วนะครับ ถึงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ คืนนี้นะครับ พี่น้องครับ กบินทร์บุรีครับ เบิร์เวทีกำลังตั้งครับกำลังติดตั้งครับเมื่อคืนปฐมบันเทิงศิลป์ครับทำการแสดงยกมุงนี้นะครับ วันนี้เป็นหน้าที่ของระเบียบวาทะศิลป์นะครับผม หน้ากะสิส้มๆเนี่ยเด้อพี่น้องเด้ออดสาเบิ่งเอาเด้อผู้หายก็ได้ กำลังไปเดินหาอะไรกินนะครับ หาซื้อของกิน แม่อยู่ไสล่ะ ไปทำบุญนำพี่น้อง อันงานเพิ่นจัดใหญ่ๆนะครับ งานจัดใหญ่แฮงนะครับ สวัสดีพี่ปิมครับ หายดียังเนาะไม่สบายก็ดีขึ้นละครับก็คาร่ำเอาครับคาร่ำแนวกิน เดี๋ยวเราไปดูว่าจะกินอะไรได้บ้างนะครับในงาน <laughs> สวัสดีพี่ส้มครับ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนตกแต่งหลวงพ่อปิดทอง
จัดงานใหญ่มากครับพี่น้อง มีแต่แนวกินเลย
เรา
เอ้ย สร้างทอง
ตรงได้
ดีเนาะ ทองดีนี่ ลุยหมดเลยนี่
บริจาคลงศพให้กับผู้ที่ไร้ญาติธรรมิก
ทองม้วน
แบบว่าผู้
ไปหาอันเบิ่งแนวกิน
เราได้บริจาคลงศพเปลี่ยนเป็นแล้วให้ความโบราณสุดท้าย สร้างหนึ่งดอกบารมีวันนี้นะครับ เป็นหลังสุดท้ายของมนุษย์ทุกคน
มีแต่แนวคาร่ำเลย <laughs> มีแต่แนว
ชีวิตของเราเมื่อจบลงก็ต้อง
คาร่ำมีแต่แนวกินบ่ค่อยได้ ไม่รู้จะกินอะไรได้นะครับ
เอาใส่ลงศพเพื่อไม่ให้อีกกลับมา
เดินดูก่อน โอ้ย บักม่วงพี่น้อง
เพราะอย่างน้อยถ้าไม่ใส่ลงศพไว้แค่คืนเดียว
นี่ละตัวให้เฮ็ดเข้าโรงพยาบาล
ถ้ามันสิ่งหยดน้ำลงไปแยกแตกสลายออกไปแล้วมันย่อมขึ้นอืด
นี่บักม่วง ได้แต่มอง
ย่อมส่งกลิ่นเหม็น เพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้
<laughs> ได้แต่มอง
เราได้บริจาค
แนวกินได้แต่มองเหลียวเบิ่งซื่อๆ
จะมากจะน้อยบาทสองบาทก็ถือว่าเราได้เป็นเจ้าภาพเจ้าของโลงศพเป็นอานิสงส์แรง นะครับเป็นอานิสงส์แรง ทำมาค้าขายไม่ค่อยเจริญรุ่งเรืองเราได้บริจาคโลงศพ นะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราบริจาคไปแล้วโลงศพเนี่ย
พุ่นทางพุ่นก็มีเลย
เราก็จะ เมื่อเขานำไปเผา ก็จะต้องเผาทั้งโลงศพ
ไส้กรอกอีสาน ส่วนมากก็จะมีโอ้พี่น้องปิ้งไก่น้อย <laughs> กินบ่ได้
เผาทั้งสรีระบนครับสวัสดีท่านชปร วันนี้มาร่วมด้วยช่วยกัน ก็จะได้เผาความทุกข์โศกโรคภัยโอ้ตรงต้นโพครับโพเงินโพทองนะเสียบทางขึ้นเลย
ปิ้งไก่น้อย
น้องเสียทั้งสองไปเสียบทางขึ้นเลยครับเป็นการบูชา
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าเป็นการบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โพสองต้นนี้เปรียบเสมือนโพพุทธคยา
ผัดไทย เออ
เป็นโพตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั่นแหละ
นั่งกินก่อนเนาะ
เพราะฉะนั้น
เจอแล้วครับ
ต้นโพ
อาหารที่จะได้กินคืนนี้
เพียว กับพระพุทธศาสนามีความคู่กัน
เอาผัดไทยครับ
เขาเรียกว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ นะเพราะพระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสรู้
ผัดไทยครับพี่น้องครับกินผัดไทยครับ
ที่ต้นโพ พุทธคยา มาประกาศศาสนา ให้กับบุคคลทั้งหลายได้รับทราบ
ทางวุฒิมาเด้อผู้ใดอยากให้รับแอดนะครับ
ก็คือกุสินารามฤคทายวันเป็น
เพื่อนยังไม่ทันได้เต็ม
เทศนากันแรก และก็มีพระสงฆ์องค์แรกเกิดขึ้นคือท่านอัญญาโกณฑัญญะ ครับพี่น้อง
ระวังของกินเด้อครับผมมื้อนี้ผู้ใดสิมาหาแน่นอนเนาะ
เพื่อที่จะได้ เผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นที่ 15 พรรษา
พี่น้องกบินทร์บุรีครับพี่น้องโอ้ แม่นบ่
เราไป
ปราจีนปราจีน
พุทธา
เฮาอยู่วัดใดนี่
ที่เมืองกุสินารา
ชื่อวัดอิหยัง อำเภออิหยัง
ก็มีต้นไม้อยู่นั่นแหละครับ เป็นต้นหลักทั้งคู่
ฮู้แต่อั่น
เมืองกุสินาราก็ถือว่า
ปราจีน
เป็นโพสนียสถานที่อยู่ในสุ
ดีขึ้นเยอะแล้วครับดีขึ้นหลายแล้วครับกลับมาถึงอันนี้
นียสถานที่ พี่น้องเราชาวพุทธทั่วโลกทั้งหลายได้ไปกราบไปไหว้บูชา
เออ
ที่ประสูตินั้นก็มี สวนลุมพินีวัน
ไปใส่
ก็เป็นประสูติที่
เอาคือบ่กินก่อนจังไป
ต้นไม้ต้นเดียวกันคือต้นฟ้า
อ๋อปรุง
เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ท่านก็
คืนนี้ใครจะมาหาบ้างครับ
ถึงแม้ว่าเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่
สิเลี้ยงตำหมากม่วงเผ็ดๆแซ่บๆอยากบ่
ก็ เลือกที่จะ
อย่ามาเว้าเด้อพี่สม
เดินสาย
สูนหลายย่างกายมีแต่แนวแซ่บๆ
ถือว่า เป็นผู้ปรารถนาความหลุดพ้นจาก โลก
เดี๋ยวจะพาไปทำบุญครับกินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะพาไปทำบุญครับเพิ่นจัดงานใหญ่อีหลีครับบ่เคยมาจังซี่จักเที่ย
เพื่อเข้าสู่โลกุตระ พุทธสถานพี่น้องมีโอกาสได้
งานลอยกระทงโอ้มื้อนี้วันลอยกระทงเนาะลืมก็สิได้ลอยผู้เดียวแหล้วบ่มีคู่เนาะ
ร่วมอนุโมทนาบุญจากเป็นกองบุญไหนก็ได้
ลอยผู้เดียว
กองบุญไหนก็ได้มีความสำคัญ
อันนี้ก๋วยจั๊บครับ
ครับ
กับตัวเราครับ บุญเกี่ยวไปไหนก็ตามทางสวดไปถึงอะไร
เฮ้ยก๋วยจั๊บเป็นตาแซ่บแท้
เราก็จะได้ก้าว ไปทีละขั้น ก้าวไป เป็นกุศล เราให้ศีลให้ทานภาวนา ตรงนี้เป็นหัวใจหลักสำคัญของพระพุทธศาสนา
เดี๋ยวกินข้าวแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
มีโอกาสเราได้ทำบุญก็
ไปทำบุญนำกันนะครับ
ให้ทาน มีโอกาสรักษาศีลก็รัก
ไปแล้วครับ